ค่ะวันนี้นะคะก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็ลงเป็นวิดีโอที่ประมาณไม่เกินที่10นะคะ ก็สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะคะ วันนี้จะมารีวิวเป็นบาร์บี้ค่ะ อันนี้ stand เราได้ไปรีวิวแล้วนะ stand รีวิวแล้วนะ25 บาทจากร้านท็อปนะคะ นี่ก็ เป็นบาร์บี้นะคะ หลายๆคนอ่านมีแล้วนะเนี่ย ตัวเนี้ย300เอ๊ะไม่ใช่เดี๋ยว เราซื้อมา270 274 บาทนะคะ 73 ใช่ค่ะ 273 บาทนะคะ มาลบสต็อกนะคะ นะ ที่อื่นเราคิดว่ามันน่าจะขายถูกกว่านี้นะ บาร์บี้ไม่แท้นะคะ เอ๊ะ ไม่ใช่ของแฟชั่นนิสต้าแต่น่าจะเป็นของแท้นะคะ หน้าตาก็สวยเลยค่ะ นี่ค่ะ รองเท้ามัน รองเท้าน่ารักมากนะ น่าจะเป็นของแท้ แต่ไม่ใช่รุ่นแฟชั่นนิสต้านะคะ273บาทซื้อมานานแล้วนะ แต่เพิ่งมารีวิวนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ stand นะคะ ค่ะวันนี้นะคะ ก็ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย